สวัสดีครับหมอเก่ง Channel ครับหมอเก่งพามาชมต้นยางนานะครับอายุ1ปี8เดือนนะครับแล้วก็สวนไผ่กิมซุงเนื้อที่2ไร่ของสวนหมอเก่ง Channel นะ เราใช้ปลูกแบบธรรมชาติแล้วครับเราไม่มีระบบน้ำไม่รดน้ำครับอาศัย น้ำตามธรรมชาติมาดูเลยครับโอ้ยเจ้านี้หมอเก่งทำอะไรครับนี่ฮะ นี่ครับสภาพสวนของหมอเก่งครับดูสิครับ เราลดต้นทุนครับเราไม่จ้างไถนะครับ <laughs> ตอนหน้าฝนเราดายหญ้ารอบๆแถว โคนต้นนะฮะ ระหว่างแถวนี้ก็หญ้าขึ้นตรึมเลยครับเช้านี้หมอเก่งก็เลยทำการนี่แหละครับนี่แหละครับเป็น กองวัชพืชอย่างดีเลยครับทำการดายหญ้าแล้วก็เอาเศษวัชพืชเศษหญ้าเนี้ย มาคุมโคนต้นไผ่นะครับต้นไผ่ ตอนนี้เดือนธันวาคมกำลังจะปีใหม่แล้วฮะ ใบก็ยังดูเขียวอยู่นะครับเหลืองเล็กน้อยนะเพราะว่าฝนไม่ตกเข้าสู่ฤดูแล้งฤดูหนาวฮะไม่มีฝนครับนี่ครับ ผลงานเช้านี้ครับกบโคนเลยครับกบโคนเลยนี่ฮะ ยาพวกนี้นะเป็นวัตถุดิบอย่างชั้นดีเลยฮะนี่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 เราก็ไม่เผาไม่ไถนะเราก็จะทำการดายหญ้ามากบโคนครับ ค่อยๆทำไปครับแบบ DCA นะฮะสม่ำเสมอครับหมอเก่งมาอาทิตย์ละครั้งครับดูสิครับผลงานของหมอเก่งครับ ต้นไผ่กิมซุง ยังไม่แทงหน่อเลยนะคะ นี่ฮะ ก็มาดูต้นยางนากันเลยยางนา นี่ฮะนี่คือสภาพต้นยางนานะอายุ1ปี8เดือน แล้ว สวยงามนะครับแถวนี้ต้นยางนาครับมาดูลักษณะของลำต้นยางนาสูงท่วมหัวเรียบร้อยไปแล้วนะฮะนี่ครับ ก็ทำการดายหญ้านะครับตอนหน้าฝนมานี่หมอเก่งทำการ เอาเชื้อ เห็ดละโงกมาใส่แล้วนะครับ ก็มาดู รอดูติดตามผลงานนะครับว่าหน้าฝนฤดูฝนมาเนี้ยเชื้อเห็ดละโงกมันจะงอกมาไหมครับใส่ตรงรากต้นเนี้ย1ปี8เดือนครับลำต้นครับ ยังไม่ได้ตัดตกแต่งกิ่งครับรอให้มันคุม ยาออกมาให้คุมหญ้าไว้ก่อนฮะแผนไว้แบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นอีกแถวหนึ่งนะฮะแถวหนึ่งครับหมอเก่ง ดายหญ้าตั้งแต่นู่นฤดูฝนไปเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ระหว่างแถวนะฮะ แต่ว่าไผ่กิมซุงแถวนี้ไม่สวยเลยครับเหลืองเดี๋ยวค่อยๆทำไปครับนี่ครับแถวอีกแถวหนึ่งนะครับต้นยางนาครับ ปุ๋ยอะไรก็ไม่ได้ใส่ฮะ เติบโตแบบตามธรรมชาติไปเลยนะ เดี๋ยวเราก็มาลุยงานต่อครับเช้านี้ครับเห็นไหมครับภาระงาน เช้านี้ได้ประมาณนี้ฮะ กี่ตารางเมตรเนาะตรงนี้ฮะนี่ค่อยๆทำไปครับ คาดว่าถ้ามันโตขึ้นก็จะแผ่กิ่งก้านสาขาหญ้าพวกนี้ก็จะไม่มีนะรอติดตามได้เลยนะครับที่สวนของหมอเก่ง Channel ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามเชิง หมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ